สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีมีน หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมีน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึง 21 มีนาคมนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนาค่ะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้าง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้ว แนะนำให้การดูดวงส่วนตัว และสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวราศีมีนจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Ace of Pentacles ค่ะ Justice นะคะ Seven of Pentacles Nine of Wands Arthur Edward เนาะ Queen of Cups นะคะ Two of Pentacles Three of Pentacles The Tower และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Four of Pentacles ค่ะลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีโอกาสได้รับความยุติธรรมนะคะ สิ่งที่คุณทำมาจะออกดอกออกผล มีโอกาสก้าวหน้าได้นะคะสำหรับเดือนนี้ ด้านการงานแล้วก็การเงินค่ะ Two of Pentacles Three of Pentacles แล้วก็ The Tower ขึ้นมาเนาะ ตามองว่าช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีภาวะติดขัดในเรื่องของการงานเนาะ งานอาจจะล้นมือ การปรึกษาหารืออะไรกันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่สุดท้ายที่ขึ้นมาเป็น Tower เนี่ย แต่เรามองว่างานมันอาจจะมีความพังได้นะ ความพังในที่นี้ถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำนะคะ หลักสุดก็คืออาจจะเป็นการไล่ออก หรืออาจจะมีความเสียหายในเรื่องของการทำงานนะคะ บางทีบริษัทอาจจะไปไม่ได้ หรือว่ามีโอกาสที่แบบว่ามีเหตุอะไรด่วนๆที่ทำให้ สถานการณ์ในเรื่องของการงานมีความพังอยู่นะคะ ระวังเรื่องเอกสารไว้นิดนึงเนาะ คือถ้าแบบว่าเราเป็นคนยังรับผิดชอบในเรื่องของการงานของเราอยู่เนี่ย Tower ขึ้นมาระวังแบบเอกสารผิดพลาด แล้วก็สร้างความเสียหายกับบริษัทได้ ในมุมของคนที่ทำธุรกิจเนี่ย ตามมองว่ามันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการหมุนเงิน และอาจจะทำให้อาจจะมีภาวะที่หมุนไม่ทัน หนักสุดมันคือล้มละลายนะของ Tower อะค่ะ แต่ว่าในมุมของตาเนี่ย ตามมองว่าบางธุรกิจเนี่ยที่มันเราพยายามเราปรึกษาหารือกันเรียบร้อยแล้วอะ แต่รู้ว่าแบบว่า ดันทุลังไปต่อมันจะไม่ทันอะ มันถึงเวลาในการที่แบบตัดจบปัญหา บางทีมันอาจจะมีความพังอยู่นะวันนี้เนาะ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Ace of Pentacles อะค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ คนที่ทำงานประจำอะค่ะ ถ้าคุณรู้สึกแบบไม่โอเคกับที่ทำงานหรือว่าสิ่งที่ทำอยู่คุณรู้สึกเอะอย่างเงี้ยค่ะ เดือนนี้มีโอกาสในการหางานใหม่ได้ มีโอกาสเซ็นสัญญา มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นงานในสายงานเดิม หรือว่าเพื่อนในที่ทำงานเก่า หรือคนในวงสังคมเก่า คนที่แบบรู้จักคุณด้วยผลงานนะคะ อาจจะแนะนำไปให้นะคะ ตัวของ Queen of Cups คุณจะเจอเจ้านายที่เป็นสาย support แต่มองว่า ความกดดันที่คุณได้รับหรือว่าความรู้สึกพังณเวลาเนี้ยมันจะผลักดันพลิกร้ายกลายเป็นดีได้ คุณจะมีโอกาสในการหาช่องทางใหม่ๆ คุณจะ active action มากขึ้น Four of Pentacles เป็นใบสรุปนะคะ แต่มองว่าในเรื่องของการงานถ้าคนทำงานประจำเนี่ยบ่งบอกว่าบางทีคุณเองก็ยังมีความหวงแหนในเรื่องของตำแหน่งของคุณอยู่ มีกรอบความคิดหรือว่ามีความจำกัดตัวเองอยู่นะคะ สิ่งสำคัญเนี่ยคือตัวคุณเป็นคนมีความสามารถอย่าลืมที่จะเอาความสามารถของคุณไปใช้ให้เป็นประโยชน์มากขึ้นนะคะ แต่มองว่าในเรื่องของถ้าเป็นคนที่ทำงานด้านของฟรีแลนซ์หรือเจ้าของกิจการ คุณเองอาจจะต้องตัดจบบางธุรกิจที่ไม่ใช่นะคะ แล้วก็มีโอกาสในการเอาเงินตรงนี้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ คุณควรจะไปปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญเนาะ เดือนนี้มีโอกาสในการจัดตั้งบริษัทก็ได้ หรือว่า เหมือนการแยกย้ายด้วยความยุติธรรมก็ได้นะคะ Justice มันเหมือนแบบเคลียร์ทุกอย่างด้วยความยุติธรรมนะคะ เดือนนี้จะได้รับความยุติธรรมมากขึ้น Seven of Pentacles ค่ะ สิ่งที่คุณทำมาเนาะ คุณเองอาจจะรู้สึกแตกสลายก็จริง แต่ว่ามันก่อเกิดทักษะความรู้ความสามารถ แต่มองว่าคุณจะแปรผันเรื่องร้าย เอาอดีตที่มันเป็นประเด็นปัญหาของคุณมาเป็นความคิดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไม่หายไปจากตัวคุณคือทักษะความรู้ความสามารถ คุณจะ active action คุณจะมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำมากขึ้น แต่ Queen of Cups ขึ้นมาเนี่ยต้องระวังไว้นิดนึงว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ คุณเป็นผู้นำก็จริง แต่เป็นผู้นำที่เป็นสาย soft สาย support คอยช่วยเหลือ support คนอื่น สิ่งที่ต้องระวังก็คือคนที่รอบข้างอะค่ะ ต้องระวังว่าเวลาเราใจดีมากเกินไป ก็ต้องระวังโดนเอาคนเอาเปรียบไปด้วยเหมือนกันนะคะ ความที่แตกสลายอะไรต่างๆเนี่ย คือคุณเป็นคน sensitive แบบ เรารู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือต้องอยู่กับความเป็นจริงให้ได้ มีอะไรปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนั้น หรือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณยังความรู้ของคุณเนี่ยเดิมๆเนี่ยมันอาจจะ มีในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าจะต่อยอดอะค่ะ ก็อย่าลืมที่จะปรึกษาหารือกับคนที่เชี่ยวชาญในด้านนั้นจริงๆนะคะ ทำอะไรเนี่ย เดือนนี้เขาขอให้มีเอกสารสัญญาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวของ Four of Pentacles เป็นใบสรุป แต่รู้สึกว่าการทำงานหรือการลงทุนในช่วงนี้ค่ะ ของคนที่เป็นราศีมีนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย มันจะลงทุนในเลเวลที่เรารับได้ค่ะ Four of Pentacles เนี่ยมันมีเงินนะ แต่ว่าเราเองอาจจะค่อยๆทยอยลงทุนในเลเวลที่เรารับความเสี่ยงได้ ในมุมของการเงินเนี่ย Two of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้ยังเป็นลักษณะของเงินหมุนอยู่เนาะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับ ผลลัพธ์ดีๆนะคะ ในเรื่องของการเงินสิ่งที่คุณปลูก เอาไว้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ออกดอกออกผลได้ มีโอกาสได้โชคลาภได้นะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่งค่ะ Tower ขึ้นมาก็ต้องระวังค่าใช้จ่ายที่เป็นลักษณะที่มาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ แต่อย่างที่เตือนตลอดเนาะว่าการดูดวงแบบใน YouTube เนี่ยค่ะ มันเป็นการอ่านแบบ general reading ฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องเสียตังค์ไว้ตรงนี้ แต่อยากให้สำรองเงินไว้เผื่อไว้นะคะ เป็น energy โดยรวม Tower ขึ้นมาเนี่ยระวังค่าใช้จ่ายพวกที่แบบมาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ตื่นมาเนี่ยเป็นลักษณะของแบบ อย่างตัวตานะคะ ตอนเจอ Tower ตื่นมารถเสีย หรือว่าแบบแบตเตอรี่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆน้อยๆเป็นอย่างนั้นได้ แต่ว่าถ้าแบบว่ามีของเสียของพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนเป็นอะไรที่เราต้องจ่ายไป ด่วนๆเนาะก็ระมัดระวังเก็บเงินมีเงินก็เก็บไว้บ้างนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับเราเดือนนี้เนี่ยตันมองว่าการเงินมีเข้ามานะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มาบ้าง แต่ว่าสุดท้ายอะค่ะ คุณจะรู้จักการบริหารจัดการแล้วก็ balance ได้ดีนะคะ Four Pentacles แต่คิดว่าคุณมีเงิน แต่ว่าการเงินของคุณอะเอาไว้support คนอื่นด้วย ฉะนั้นคุณก็เลยลงทุนหรือว่าใช้จ่ายเงินอยู่ในเลเวลที่ค่อนข้างจะระมัดระวังนะคะ ศึกษาเรื่องการเงินการลงทุนเพิ่มเติมก็จะดีเนาะ ถ้าถามว่ามันมีโอกาสในการต่อยอดไหมมี แต่ว่าคุณเองอาจจะค่อยๆทยอยลงทุนมากกว่านะคะ ในมุมของการเรียนค่ะ Tower ขึ้นมาก็ต้องระวังสอบตกไว้เนาะ ขออ่านตามหน้าไพ่นะ Tower เนี่ยในมุมของพี่ตาเนี่ยพี่ตามองว่าในเรื่องของการเรียนเนี่ยมันมีได้หลายปัจจัยมากๆเลย แต่ว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้วอะค่ะ พี่ตามองว่า อันนี้มันอาจจะเป็นลักษณะของแบบว่าไฟล์หาย หรือว่าคะแนนได้น้อยกว่าที่เราตั้งใจแล้วทำให้เรารู้สึกพังก็ได้เนาะ Three of Pentacles ขึ้นมาจริงๆ การ present งานในช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะTwo of Pentacles ค่ะ พี่ตามมองว่าปัญหาเรื่องของการเรียนของเรามันอาจจะเป็นลักษณะของการที่งานล้นมือ มีงานกลุ่มที่อาจจะต้อง present เยอะนะคะ Ace of Pentacles เดือนนี้จะมี energy ที่ดีขึ้นนะคะ มีปัญหาอยากให้ลองปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ อาจารย์ที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะ ลักษณะเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านนั้นเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้ไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ให้แนวทางได้นะคะ ลองปรึกษาเขาดูเนาะแต่มองว่าพี่ตามมองว่าเขาจะให้guideline ให้แนวทางนะคะ ให้ความยุติธรรมเขาให้เหตุผลได้ค่ะ ถ้าเราสอบตกแล้วเรารู้ว่าทำไมเราถึงตกอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะเกิดปัญญาขึ้นได้นึกออกไหมเราจะรู้ว่าครั้งหน้าเราจะทำยังไง ตัวของ Seven of Pentacles อะค่ะ คะแนนมันก็จะได้ตามเนื้อผ้าเนาะพี่ตามมองว่าสิ่งที่ทำมายังไงมันจะได้อย่างนั้น Nine of Wands ขึ้นมาค่ะ พี่ตามมองว่าเดือนนี้จะมีโอกาสในการ active action ในเรื่องของ การเรียนมากขึ้นนะคะ มีการ take action มากขึ้น แต่ว่า Four of Pentacles ขึ้นมาพี่ตามมองว่าคะแนนกระเตื้องขึ้น แต่มันอาจจะยังไม่ได้ในเลเวลที่เราต้องการเท่านั้นเองนะคะ ในมุมของความรักคนโสดเดือนนี้เนี่ยมี energy ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะมีคน ราศีตุลนะคะ คนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเนาะ คนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเข้ามาได้ค่ะ ในช่วงของเดือนนี้ลูกตาลมองว่าคนโสดเนี่ยยังมีภาวะลังเลสงสัยไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ อาจจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวคุณดูกักดูยังไม่ได้แบบปล่อยวางที่แบบว่าจะรับใครเข้ามาเป็นคนที่แบบจริงจังกับเรานะคะ ดูเหมือนกับยังดูดูอยู่มากกว่านะ ในมุมของคนมีคู่เนี่ยตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมา Tower ขึ้นมาเนี่ยค่ะจะมีการทะเลาะกันรุนแรง แต่ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ได้ แต่เลยรู้สึกว่ามีโอกาสที่กลับมาคุยกันได้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ตารู้สึกว่า Tower เนี่ยใครที่ไม่ใช่จะออกไปค่ะ ถ้าเขาไม่กลับมาแปลว่าเขาไม่ใช่คู่ของเราเนาะ แต่มองว่า Ace of Pentacles ขึ้นมาด้วยคือถ้าคนที่แบบ เราเคยพังกันมา ถ้ามีอาการพังแล้วจะมีโอกาสในการกลับมาพูดคุยอะค่ะ จะมีการปรับการจูนและเริ่มต้นกันใหม่ได้ แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่ไม่พร้อมจะปรับ มันจะเดโดดออกไปจากชีวิตเราเนาะ ตัวของArthur Oxford แล้วก็ Queen of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าความรักอะค่ะ มันเหมือนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น หรือมีผู้ใหญ่มาเป็นคนไกล่เกลี่ยช่วยเหลือนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณเดือนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรม ตอนมันจะมีโอกาสในการแก้ไขนะคะมากขึ้นนะคะ มี active action ในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ ความรักมีโอกาสที่กระตุ้นมากขึ้นค่ะ แต่ว่า Four of Pentacles เป็นใบสรุปเนี่ย ตัวคุณเองอาจจะเหมือนกักไว้ก่อนเหมือนกันนะ คือเขาอาจจะมาง้อ แต่รู้สึกว่าเขาจะมาง้อ แต่ตัวคุณอาจจะวางท่าที หรือในมุมของเนี่ย ตามมองว่าเรามีอะไรมีปัญหาอะไรนะคะ เราอาจจะไม่ได้แสดงออกเรื่องของความรักกันมากนักนะคะ ในมุมของตาเนี่ย ตามองว่าถ้าเราจะให้อภัยเขาจริงๆนะคะ ก็อยากให้อภัย ด้วยความจริงใจนะคะ ให้ความยุติธรรมกับเขา ให้ความยุติธรรมกับตัวเองเนาะ ตัวของ Seven of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย ตามองว่าเขาก็มีแง่ดีอยู่อะค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เรื่องดีๆก็มีให้กันเยอะนะคะ เรื่องที่มันเคยสะสมเป็นปัญหาค่ะ สิ่งสำคัญอะต้องมอบความรักให้กัน มันก็จะแก้ไขสถานการณ์ได้ แต่ถ้าวันนี้ยังไม่มั่นใจ ยังไม่ไว้ใจไม่เป็นไร ตาลมองว่า Four of Pentacles ขึ้นมา คุณเองอาจจะรอท่าทีของความรักของคุณก่อนว่าสุดท้ายแล้วจะไปยังไงต่อ แต่ว่าเหมือนดูพฤติกรรมอะ แต่รู้สึกว่ามันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ เดือนนี้อยากให้ รักษา balance ของร่างกายนะคะ เวลากินเวลานอนต่างๆ แล้วก็การทานน้ำก็อยากให้ทานน้ำมากขึ้นนะคะ มีเวลานะคะโฟกัสที่ตัวเองนะคะ กลับมาดูแลตัวเองให้มากนะคะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ ตัวเองให้เยอะพอสมควรเลยนะคะ กลับมาดู self-care ต่างๆนะคะ มีโอกาสพาตัวเองไปสปาบ้างนะคะ หรือว่าไปลักษณะของการทานอาหารดีๆอะไรเงี้ยค่ะ เสริมในเรื่องของธาตุดินเข้ามาเนาะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้นะคะ Tower เนี่ยระวังเรื่องของการตกจากที่สูงของร้อนต่างๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ในส่วนของการทำบุญนะคะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับความยุติธรรมต่างๆ อาจจะเป็นทัณฑสถานนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของสถานพินิจต่างๆนะคะ ทำบุญด้านนี้ได้ ทำบุญเกี่ยวกับศาลเนาะ ทำบุญเรื่องของ การให้ทานนะคะ บริจาคทานให้กับคนยากไร้นะคะ ช่วยเหลือคนที่ประสบภัยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่ามีปัญหามานะคะ ให้ความช่วยเหลือกับเขาเนี่ย ก็ถือว่าจะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณได้นะคะ ทำบุญด้วยของที่เป็นน้ำนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่สมพงษ์กับคุณค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดค่ะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ย มันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ